สวัสดีครับ คุณแม่ทิพย์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม สำหรับมื้อนี้นะครับเนาะช่วงเย็นนะครับได้เข้ามาหาแม่ทิพย์นะครับเอามาถามเรื่องราวความฝันนะครับจะเอามาฝาก ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมในวันนี้นะครับ ผมสำหรับมื้อนี้นะครับก็แม่ทิพย์ก็ว่าได้ฝันแล้วเนาะคุณแม่เนาะ
แม่นค่ะ
ครับผมก็เลยว่าสิเอานะครับตัวเลขแนวทางนะครับเอามาฝากนะครับผม ถือว่านะครับในรอบนี้นะครับเป็นโค้งสุดท้ายก็ว่าได้นะครับมาฝาก ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมอีกบ่กี่มื้อแล้วนะครับหวยก็จะออกนะครับ ผมสำหรับมื้อนี้ นะครับแม่ทิพย์ก็จะเอานะครับตัวเลขนะครับ ว่ามีตัวใดนะครับ ผมสิส้นกันกับโค้งแรกหรือว่าเป็นจังใดนะครับแม่ทิพย์ก็จะมาย้ำกันอีกรอบหนึงในคลิปนี้นะครับ ผมสำหรับนะครับ ผมรอบนี้ แม่ทิพย์ฝันว่าจังใดนะครับ
ฝันเนาะค่ะ ฝันเกี่ยวกับ แม่ตะเคียนนะคะงวดนี้ เพราะว่าฝันไป เริ่มต้นนี่ก็คือเหมือนขี่รถ คันขี่ประจำนี่แหละไปกับอันพ่อบ้าน พ่อบ้านเพิ่นเป็นคนขับเนาะก็ขับออกไป ฮอดวัดวัดนาบ้านนกยูงเนาะเรื่อยไปเรื่อยๆขับไปเรื่อยๆจำมันเริ่มต้นแต่หันนะความฝัน ขับไปเรื่อยๆนำทางพอขับไปปุ๊บออกปากทาง เข้าถนนใหญ่ถนน24นะคะ ออกถนนใหญ่ปุ๊บ ที่นี่ขี่ไปสักพักหนึ่งเหมือนเราจะไปยูเทิร์นนะคะ ยูเทิร์นกลับรถไปอีกเส้นหนึ่งแต่ว่าฝั่งทางพี่ ทางซ้ายมือนะคะ มันเป็นเหมือน เป็นโดมหรือว่าเขาเฮ็ดอีหยังที่แบบ ตามความรู้สึกเป็นโดม เขาเฮ็ดขึ้นไว้แต่ว่าสิมีเป็นศาลแม่ตะเคียนอยู่หั้น เป็นต้นแม่ตะเคียนเพิ่นนอนอยู่ แล้วก็มีเป็น เขาเอิ้นว่าบ้านแม่ตะเคียนน่ะนะแล้วก็เป็นรูปปั้นแม่ตะเคียนอยู่หั้นน่ะนะเขาก็ผูกผ้าสีผ้าหยังนั่นล่ะ ก็ขี่ไป ทีนี้พอสิเลยปุ๊บพ่อบ้านเพิ่นว่าเพิ่นสิลงไปไหว้ เขาไปหาเพิ่นว่าจั่งซี้สิไปหาแม่ตะเคียนเพิ่นว่าจั่งซี้ ทีนี้แต่ว่าทางนี้บ่ได้ลงไปเด้ มีแต่เพิ่นลงไปผู้เดียว ทีนี้อันเพิ่นลงไป เพิ่นก็เลยอัน เพิ่นลงไปปุ๊บทางนี้ถ่าอยู่รถพอเพิ่นลงไปแล้วปุ๊บเพิ่นก็มาบอกเพิ่นว่าแม่ตะเคียนน่ะบอกเลขเพิ่นเพิ่นว่าจั่งซี้ ทีนี้ก็เลยถามว่าบอกตัวใดเพิ่นก็เลยบอกมาว่า320เพิ่นว่าจั่งซี้ พอ320เพิ่นขึ้นรถไปปุ๊บเพิ่นก็ขึ้นรถไป ไปนำกันเพิ่นว่าแม่ตะเคียนบอกเพิ่นเท่านี้ก็บ่ได้อันนี้หยังมากมายทีนี้พอไปปุ๊บ พอเลี้ยวไปทางเลี้ยวยูเทิร์นเนาะ ขี่ไปทีนี้เหมือนมันขี่ตรงไปไหมจริงๆมันต้องยูเทิร์นกลับจั่งซี้แต่ว่ามันขี่ตรงไปตามซอยอีกทีนี้ก็เลยเว้าขึ้นมาว่า คันสิขอเราคือบ่ไปขออันศาลปู่ตาอยู่บ้านเราก็ได้ตั่วตัวสิแวะลงไปเฮ็ดหยัง เพิ่นก็ว่าเอ้าเพิ่นสิให้โชคเนาะเพิ่นว่าเพิ่นเอิ้นไปเอาเพิ่นว่าจั่งซี้คือเหมือนแม่ตะเคียนเพิ่นดึงดูดให้เพิ่นเข้าไปน่ะนะเพิ่นว่าจั่งซี้ขี่ไปนำทางขี่ไปเรื่อยๆก็พ้อแต่ศาลทางนี้ก็ศาลปู่ตาทางนี้ก็ศาลมันเป็นศาลอิหยังก็บ่รู้นะมีแต่ศาลขี่ไปเรื่อยๆขี่ไปจนรู้สึกตัวรู้สึกตัวตื่นน่ะขี่ไปนำทางมีแต่ศาลศาลเจ้าศาลนั้นศาลนี้เต็มไปเบิดความรู้สึกน่ะนะเหมือนเราขี่หนีศาลน่ะนะมันก็เลยรู้สึกตัวตื่นน่ะค่ะ
ครับผมนี่ก็นะครับเป็นความฝันนะครับของแม่ทิพย์นะครับที่ว่าได้ฝันในรอบนี้นะครับผมถือว่าเอามาฝากนะครับเป็นโค้งสุดท้ายนะครับผมในฝันเห็นนะครับศาลนะครับถือว่าศาลจักศาลหยังแต่ถ้าว่าหลักๆก็คือว่าแฟนว่าเป็นแม่ตะเคียน
แม่นค่ะ แม่นค่ะ แม่นเพิ่นว่าแม่ตะเคียนอยากให้เพิ่นไปเอาเลขเพิ่นว่าจั่งซี้
ครับผม
เพิ่นก็อยากลงไปแต่ทางนี้ก็บ่ค่อยปลื้มปานใดก็บ่ค่อยว่าเออแล้วแต่อยากลงไปก็ลงไปแต่ทางนี้บ่ลงไปทางนี้ว่าทางนี้ก็ว่าสิไปเหมือนเราสิไปธุระเนาะในความรู้สึกนั้นน่ะค่ะ
ครับผม ครับผม ครับผมแต่ถ้าว่าลงไปแล้วบัดเวลาขี่ไปไสกะมีแต่ว่าพ้อแต่ศาล
เพิ่นอยากไปก็ปล่อยเพิ่นไป แม่นพ้อแต่ศาลเหมือนเราถูกผีหลอกอะนะ
ครับ ครับ
เอาง่ายๆซะเหมือนว่าพ้อไปไสก็พ้อมันก็มีศาลทางข้างอันนี้ก็ศาลทางข้างทางขวาก็ศาลศาลไปเรื่อยๆก็จนรู้สึกตัวตื่น
ครับ คล้ายๆว่า เพิ่นอยากให้ลงไปจอดไปไหว้ด้วยความตั้งใจเนาะครับคุณแม่เนาะ
แม่น แม่นเหมือนเราเพิ่นอยากให้ไหว้ศาลนั่นล่ะ
ครับผมแต่ถ้าว่าแฟนลงไปแล้วพอกลับมาเพิ่นบอกว่าเพิ่นบอกเลข
แม่นค่ะเพิ่นบอกว่า
3 ตัวนะครับในรอบนี้ถือว่าเม็ดเดียวนะครับเนาะที่ว่า3ตัวที่ว่าเพิ่นบอกนะครับผม
ค่ะ แม่นค่ะ ก็คือ320
ครับผมบัดนี้กะนะครับคุณแม่ทิพย์ว่าได้ขี่รถนะครับ
แม่นค่ะขี่รถก็เลยว่าสิฝากทะเบียนรถไว้นำ
ครับผม
ก็คือ2788เป็นทะเบียนรถน่ะค่ะ
ครับผมทะเบียนที่ว่าคุณแม่ได้ขี่ไป
แม่นค่ะก่อนหน้านี้ก็คือเข้าต่อเนื่องเนาะทะเบียนรถนี่
นะครับผม ครับผมเขาต่อเนื่อง
ถือว่าให้โชคบ่อยแรงแต่งวดนี้ก็มา
ครับผม
ค่ะ
รอบนี้กับฝันเกี่ยวอีกนะครับผมแล้วก็สำหรับในรอบนี้นะครับคุณแม่ก็ว่าสิมีตัวกันนำ
แม่นตัวกันก็คือว่าทะเบียนบ้านเนาะความรู้สึกว่า
ครับผม
เหมือนอาจจะมาทะเบียนบ้านบ่งวดนี้ก็คือว่าให้กันไว้ซื่อๆดอกแล้วแต่เราอั่นมักบ่มักถ้าบ่มักก็แล้วไปแต่ว่าถ้าว่าตัวเน้นๆก็คือเลขที่เพิ่นบอกอะล่ะ320กับ2788นั่นล่ะค่ะ
ครับ ครับ ครับผม
ที่ว่าไอ้ที่ว่ามักงวดนี้อะนะ
ครับผมแต่ทะเบียนบ้านก็คือ389เนี่ยคุณแม่เอาถือว่าเอามากันไว้นะครับเนาะเพื่อผู้ใดเพิ่น
แม่นค่ะ
มีงบนะครับก็สามารถตามได้นะครับแต่ถ้าว่าผู้ใดมีแบบทำมีบ่หลายนะครับก็เอา
คือตัวเน้น
คือเอาตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียวก็ว่าได้ที่ว่าแม่ตะเคียนบอกมานะครับผม
320 เพราะว่าตรงกับอายุอั่นพ่อบ้าน
ครับผม
บัดเพิ่น 32ย่าง33
ครับผม
เพราะงวดที่แล้วก็ฝันก็คือให้อายุพ่อบ้านไปเนาะ
ครับผม
ว่ามันอายุตรงกันอยู่แล้วสองคน
ครับผม
หลายคนเพิ่นก็ถามอายุแม่นบ่ล่ะค่ะ
ครับผม
ก็เลยว่าเอาอายุเนาะว่าเกี่ยวกับเพิ่น
ครับผมในรอบนี้นะครับ
คิดว่า
ผมก็ให้มาแล้วนะครับ กับสำหรับและกะ ทะเบียนรถนะครับ ของแม่ทิพย์นี่ปกตินี่กะช่วงมื้อที่ผ่านมานี่กะเข้าต่อเนื่องนะครับ ผมถ้าได้เข้านี่เข้าต่อเนื่อง ทะเบียนรถนะครับ ในรอบนี้ก็ว่าฝัน ว่าขี่ไปแล้วก็ไปพ้อศาล
แม่นค่ะ
ขี่ไปไสก็ไปเห็นแต่ศาลนะครับ ผมในรอบนี้บัดนี้พอแฟนลงไปนะครับ ลงไปกราบไปไหว้แล้วก็ปรากฏว่า เพิ่นบอกเลขมานะครับ ผมก็ได้มาบอกแม่ทิพย์นะครับ ผม3ตัวในรอบนี้นะครับ ผมสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับ เอามาฝากนะครับ หรือว่าในงวดประจำวันที่ 1 กรกฎาคมนะครับ 2568 นะครับ ผมตัวนี้ก็จะทวนกันอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับตัวเลขแนวทาง ที่ว่าแม่ทิพย์ให้โค้งสุดท้ายในวันนี้นะครับ ผมถือว่าช่วงเย็นนะครับได้เข้ามาหาแม่ทิพย์นะครับ ผมได้ มา สอบถามนะครับ ความฝันและก็ตัวเลขแนวทางเอามาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมหลายคนหลายท่านนะครับเพิ่นก็ คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ ว่าแม่ทิพย์ฝันเดี๋ยวบ่นะครับหรือว่าโค้งสุดท้ายมาแล้วไปนะครับ ผมสำหรับวันนี้นะครับแม่ทิพย์ก็ให้มาก็คือนะครับทะเบียนรถ นะครับก็คือ 2788 นะครับ ผม 2788 หรือว่าจะตัดเด็ด2ตัวนะครับ อาจจะเป็น 2728 หรือว่า78 นะครับ หรือว่า 88 นะครับ ผมสำหรับตัวเลขแนวทาง และก็สำหรับตัวเลขที่ว่า แม่ตะเคียนบอกนะครับ ผมในความฝันก็คือ 320 320ตัดเล่น 2 ตัวนะครับ อาจจะเป็นนะครับ 32 30 แล้วก็ 20 แล้วก็สำหรับตัวกันนะครับ ในรอบนี้ของแม่ทิพย์นะครับ ผมก็คือทะเบียนบ้านนะครับ 389 นะครับ หรือว่า 3839 หรือว่า 89 นะครับ ผมแล้วก็ และอย่าลืมนะครับสำหรับเลข9กับเลข6นะครับเนาะเพื่อไว้นะครับ เพื่อมันปีนหัวกลับนะครับสำหรับอันในรอบนี้นะครับโค้งสุดท้าย ของแม่ทิพย์นะครับ ผมได้เอามาฝากในวันนี้นะครับ ช่วงเย็นๆนะครับ บรรยากาศดีๆนะครับ ผมกับ ช่วงนี้กับฝนฟ้านะครับเนาะอากาศดีครับผมบ่ฮ้อนบ่เอานะครับ
แม่น
เพราะว่าพายุมา แต่มื้อแลงก็อาจจะบ่แน่นะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็เมฆกำลังก่อตัวแล้วคุณแม่เนาะ
แม่นค่ะ
ครับผมสำหรับช่วงนี้นะครับก็ถือว่าฤดูฝน
แม่นฝนตกบ่อยเนาะช่วงนี้
นะครับผม ครับผมแล้วก็บางคนบางท่านเพิ่นก็ไปหา ปูหาปลานะครับเนาะช่วงฝนตกหากบหาเขียดนะครับช่วงนี้ก็ มาแน่นะครับเนาะเพราะว่าฝนเพราะว่ามันมาเป็นระยะ
แม่นค่ะช่วงนี้ปลาหลายหน้าปลาเนาะ
นะครับ ครับผมช่วงนี้เพราะว่ามันบ่ได้มารอบเดียวมันก็ค่อยมาปลามันก็เลยค่อยทยอยมานะครับ ผมมันก็หลายนะครับสำหรับ ปลาสำหรับมื้อนี้นะครับเนาะก็สิได้ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ผมจะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับและกดกระดิ่งนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนนะครับ จากช่องช่างนุพารวยผู้ใดเขามารับชมแล้วนะครับก็ขอให้โชคดีนะครับ ผมร่ำรวยสุขสุขคน ถูกหวยรวยเบอร์รางวัลที่1แก่นสุขสุขคนสำหรับมื้อนี้ ลาไปก่อนนะครับ ผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ